สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ อ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆสวัสดีครับมีใครเข้ามากันแล้วบ้างเอ่ยวันนี้เราจะนะพูดคุยเรื่องอะไรกันดีอ่ะมาวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันไหนดูหัวข้อที่ใครอยากฟังเรื่องอะไรกันวันนี้นะครับ วันนี้มาดึกครับพี่ชายใจพระพี่ชายใจพระเนี่ยผมชอบมากนะผมมีทุกกรณีทุกเคสเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องพี่ชายใจพระจะออกมาคอมเมนต์ตลอดสวัสดีครับพี่ชาติชัยศรีก็เช่นกัน เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคนที่รักพระ ดูพระเป็นมีความรู้มีความเข้าใจเรื่องพระเครื่อง แต่ ความจริงอ่ะ มันกลับใช้ไม่ได้เราผมคิดว่าเรารู้สึกในสิ่งเดียวกัน ครับเมื่อคืนต่อเลยคือต้องบอกไว้นี้ประวัติสมเด็จขอบล่างฟันหนู ก็ คือจริงๆอ่ะผมต้องบอกกันครับว่าถ้าเราเข้าใจ เรื่องพระเครื่อง มันไม่มีอะไรยากถ้าเราศึกษาบนความจริงพระเครื่องอ่ะมันก็มันก็เหมือนกับ ทายาทของคนในหมู่บ้านนะครับ มันไม่ได้แตกต่างจากเราสืบทายาทคนดังอ่ะ ผมว่าพระเครื่องมันเป็นสิ่งเดียวกันนะถ้าเราตีกรอบง่ายๆผมคิดว่าพระเครื่องเนี่ยเหมือนการสืบทายาทคนดัง อ่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย มีคนดังเป็นใครเขามีลูกกี่คน นะลูกเขาหน้าตาเป็นยังไงลูกเขาอายุเท่าไหร่ ผมว่าเนี่ยมันเป็นหลักการศึกษาพระเครื่อง กุมารและกะลา เอาเรื่องกุมารก่อนอ่าเอาเรื่องกุมารดูดลกหลวงพ่อแช่ม นะครับเรื่องกุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มเนี่ยจนถึงวันนี้ ก็ยังไม่มี ความคืบหน้าทั้งใครเป็นผู้ดูกุมารดูดลกหลวงพ่อแช่ม ก็ยังไม่มีใครออกมาอธิบายให้จับต้องได้ นะครับ แอดมินขอผ้าเย็นนี้พี่หน่อยได้ไหม นะจนถึงวันนี้ ยังไม่มีใครออกมาอธิบายเรื่องแท้หรือเก๊ หรือแม้กระทั่งคนที่ดูกุมารก็ ก็มักจะเป็นแบบนี้ครับ คือก็ใช้การนิ่งเฉย ถามว่าทำไมครั้งนี้ผมจึงต้องมีการฟ้องร้องใช้เรื่องราวทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะ เรารู้อยู่แล้วครับว่ายังไงเขาก็ต้องนิ่งเฉย หนึ่งเรื่อง นะครับแต่สิ่งหนึ่งอะนะครับที่ผมไม่โอเคคือ มันจะใช้คำพูดหนักๆมันก็ไม่โอเคแต่ผมอยากจะบอกว่า ผมยังไม่เห็นใครออกมาอธิบายวิธีดูกุมารแท้เกเลยครับ แต่มีคนเคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหวแบบเกาะกระแสครับ ลงรูปกุมารดูดลกพ่อแช่ม มีลง มีวาทกรรมเกาะกระแส แต่ไม่มีคำอธิบาย หรือว่าวงการพระเครื่องเนี่ย มันไม่มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาพระแท้เก๊จริงๆยังครับพี่พุทธิพงศ์ ผมยังไม่เห็นมีใครออกมานะฮะพูดเกี่ยวกับกุมารหลุดลกว่าแท้หรือเก๊ยังไงนะครับครับก็ ก็คงจะต้องนะดำเนินการทางกฎหมายจนถึงที่สุดนะครับก็ถึงจะนะถึงจะ ถึงจะออกจริงๆนะผมบอกว่า อธิบายตอนนี้ ดีกว่าอ่ะอันนั้นก็ไม่เป็นไรมันก็สิทธิ์ของเขานะครับมันก็สิทธิ์ของเขา เรื่องที่สองผมว่าการเกาะกระแสแล้วก็สร้างเครดิตตัวเองด้วยวาทกรรมเท่ๆเนี่ยมันมีมานานในวงการพระ จนจนผมคิดนะครับว่าคนที่เป็นปัญญาชนเนี่ย เขาไม่ได้ให้ค่าไม่ได้ให้ราคากับวาทกรรม นะ เขาเอียนด้วยซ้ำอย่างผมมาเป็นคนที่บอกเลยว่าผมเอียน เอียนกับพฤติกรรมการสร้างวาทกรรม อะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะอ่าเอียนกับการสร้างวาทกรรมอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผมบอกเลยครับว่า นะ ดูแท้เก๊อย่างไรเนี่ย นะครับผมว่าใครตอบได้เนี่ยตอนนี้ผมถือว่า ผมถือว่าเขาจะได้มวลชนด้วยนะ อ่าผมถือว่าเขาจะได้มวลชนด้วย นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยก็คือไปสนามบอลมาก็ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาก็เข้ามาเจอเพื่อนๆเลยเพราะดูเวลาก็มันดึกแล้ว นะครับ มีวาทกรรมวาทกรรมอันหนึ่ง นะ น่าจะเป็นวาทกรรมโด่งดังอยู่ในตอนนี้ก็คือวาทกรรมน้ำเต็มแก้ว อ่านี่เป็นวาทกรรมโด่งดังวาทกรรมหนึ่งวาทกรรมน้ำเต็มแก้วพี่ยูก็ นะครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า เราอยากจะมาฟังเรื่องราว ด้านหนึ่งของ วงการพระเครื่องกันไหม เอาว่าไม่ใช่ ด้านขาวเอาเป็นด้านมืดอ่ะคุณอยากฟังกันไหม นะครับอ่ะผมจะเล่าเรื่องราว ในด้านมืดให้ฟัง ผมเองอ่ะเป็นคนหนึ่งอ่ะที่อยู่ในด้านขาว และในด้านมืด ถ้าคุณดูพระเป็นคุณก็จะรู้ว่า พระองค์นั้นน่ะที่เขาเอามาเล่นกันอยู่เนี่ยมันแท้หรือมันเก๊ ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าปัจจุบันพระเก๊มีการเอามาเล่นเป็นแท้ กันเยอะ แต่วงการนี้เขามีกฎเกณฑ์ว่าทางหมาหมาเดิน ทางเสือเสือเดิน เขาชอบมีวาทกรรมนี้ไม่ทับกัน วาทกรรมนี้มันเป็นวาทกรรมค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์จากในอดีตนะครับเขาเรียกว่าทางหมาหมาเดินทางเสือเสือเดิน แต่ปัจจุบันเนี่ยผมขอใช้คำว่า นะฮะทางหมา ทับทางเสือ อ่ะนะครับ ผมต้องบอกว่าการที่จะไปสวดพระกัน ในระหว่างที่เขาขายกันไปแล้วเนี่ยมัน มันมันมันไม่มีใครเขาทำกัน อ่าจากในอดีตแต่ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่สามารถพูดได้ว่าองค์นี้เก๊คือต่อเมื่อเขาเอาพระองค์นั้นมาขายเรา นะครับสมมุติว่า นายกขายพระให้นายขอ เป็นพระเก๊นายคอดูอยู่เนี่ยนายคอจะไม่เกี่ยวข้อง แต่เมื่อไหร่ที่นายขอซื้อพระนายกอไปแล้วแล้วเอามาขายให้นายคอ นายคอมีสิทธิ์พูดได้เต็มปากว่าเก๊ เพราะถ้าดูแท้ก็ต้องซื้อ อันนี้มันคือวัฏจักรและกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งที่สำคัญ นะครับแต่การจะมาบอกเฮ้ย ฉัน นะจะเก็บตังค่าดู นะโดยที่ใครเอาพระมาให้ฉันดูก็ได้ ฉันจะเก็บตังค์ อ่า อย่างเงี้ย มันไม่เคยมี มันเป็นผมถือว่ามันเป็นการ เข้าไปสวดพระคนอื่น วัฒนธรรมในวงการพระก็คือ ห้ามสวดพระกันระหว่างเขาซื้อขาย แต่ปัจจุบันมันผิดเพี้ยน ตั้งสำนักสวดพระกัน ได้เก็บตังค์เขาด้วย ผมก็เลยบอกว่าเซียนพระไม่ทำ ผมก็ไม่รู้ว่ามุกการที่เก็บตังค์แบบเนี้ย มันเป็นมุกการหาตังค์ที่เกิดเริ่มขึ้นมาจากไหน เมื่อคิดว่าจริงไหมแอดมินขอแอร์ยี่สิบสามได้ไหมลูก ขายพระกันเนี่ยเขาห้ามสวดกันจนกว่าเขาจะเอาพระองค์นั้นมาขายเรา แต่ปัจจุบันมีสำนักหลายๆสำนักเปิดเก็บตังค์ในการสวดพระคนอื่น ทั้งๆที่ถ้าเกิดเขาเอาพระองค์นั้นเนี่ย มาขายสำนักนี้ สำนักนั้นนะพูดได้เต็มที่เลยอันนี้ผมไม่เก๊นะครับ อันนี้ไม่ผิด แต่นี่คือ ตั้ง สำนักออกบัตรเก็บตังค์สวดพระคนอื่นอย่าง เปิดเผยมันมีมาตั้งแต่ตอนไหนผมไม่รู้ผมงง คุณนึกคุณนึกออกไหม อ่ะไม่เป็นไร แต่ถ้าคือผมต้องบอกก่อนว่า คนที่จะออกบัตรเหล่านี้ได้เนี่ย ถ้าเป็นเพชร เขามีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งใช้วิธีนี้ตรวจสอบที่ไหนทั่วโลกก็เหมือนกัน หรือสำนักออกใบรับประกันพระเนี่ยต้องเป็นเจ้าของบริษัทนั้นๆ ผมถามจริงฮะ โตชิบ้าสามารถไปออกบัตรรับประกันให้ซิงเกอร์ได้ปะ ฮะ ไอโฟน สามารถไปออกบัตรให้ซัมซุงได้ไหม มิตซูบิชิสามารถไปออกบัตรรับประกันให้อีซูซุได้ไหม นี่มึงออกทุกอย่างเลยแล้วตัวเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัดนั้นๆผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง ที่ แปลกพอสมควรแต่ไม่เป็นไรครับคือทุกสิ่งทุกอย่างอะ ถ้ามันดีมันชัดเจนนะ ปัญหามันจะไม่มี ถ้าสิ่งที่คิดทำขึ้นมาเนี่ยแล้วมันดี ผลของมันคือดีเนี่ยโอเคก็รับได้ก็ถือว่า very good แต่ถ้าผลของมันออกมามีปัญหามากมายเหล่านี้ จะยังไงครับ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ จนกว่าไม่มีใครมาออกแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเราเก็บตังค์ไปเรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ย นะฮะ อ่าแต่ถ้าสำนักไหนที่มีการออกบัตรรับซื้อ โอเค อันนี้คือว่าเออเขามีมาตรฐานแหละก็คือออกแท้ถ้าแท้เขาซื้อไงมันก็เหมือนกับมาขายเขาอะแท้เขาซื้ออ่าแต่ถ้าเก๊เขาก็บอกว่าเก๊ได้นะเพราะคุณเอามาขายเขาแท้เขารับซื้อ อ่ะถูกไหมครับ อ่ะคราวนี้วันนี้ก็น่าจะเป็นวาทกรรม คือผมต้องบอกครับว่าบางครั้งอ่ะมันเป็นการจับแพะชนแกะ นะครับก็มีวาทกรรมว่า คำพูดเท่ๆนะครับประมาณว่า นะฮะโอเคนะครับเราอย่า ตำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว คือผมไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าน้ำเต็มแก้วเนี่ย ความหมายของมันคืออะไร อ่ะถ้าความหมายของการที่เราจะศึกษาหาความรู้เนี่ยคือผมต้องบอกอย่างครับคนที่ใช้คำว่า น้ำเต็มแก้วได้ คุณคือต้องเป็นคนที่มีความรู้ให้เขา แล้วเขาไม่รับ ถ้าเราเป็นครู เราสอนเด็ก เฮ้ยเด็กนักเรียนอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วคุณเป็นผู้รู้คุณพูดได้
แต่ถ้าไม่รู้
แต่ถ้าคุณไม่รู้แล้วพูดเนี่ย มันไม่ได้ นะครับมันไม่ได้ นึกออกไหมครับ อ่านะครับ แล้วประเด็นการพูดเนี่ย คุณจะพูดอะไรก็ได้ แต่คุณจะเอาพระที่มีประเด็น มาลงพร้อมกันในกระทู้ไม่ได้ เพราะผมถือว่า มันเป็นการเกาะกระแส แล้วพาดพิงให้คนเข้าใจผิด อันนี้หนึ่งเรื่อง นะครับ อ่าผมต้องบอกก่อนแล้วผมก็เลยบอกว่าโอเค สำหรับผมเนี่ยไม่ใช่น้ำเต็มแก้วอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะผมหาข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ ผมเป็นคนที่รับความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วเมื่อมีหลักฐานใหม่ๆผมไม่เคยปิดกั้น แต่คนที่ปิดกั้นข้อมูลใหม่ๆ เราจะบอกว่า คือคนที่น้ำไม่เต็มแก้วหรือ แล้วยิ่งประเด็นอย่างคุณที่ผมบอก นะครับคือพูดอ่ะมันต้องสอดคล้องกับคำที่พูด นะฮะ อย่างนี้ก่อนปัจจุบันเนี่ย ผมกล้าพูดว่า ถ้าให้ผมไม่ขายพระสักหนึ่งเดือน อ่าถ้าให้ผมไม่ขายไงบอสบอสบอกตังไม่หาหาแต่เรื่องบอสลองบอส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 ลองขายพระไปแล้วขายพระแท้แล้วมีคนมาสวดเก๊จริงๆเนี่ยบอสต้องออกหน้าผมในเรื่องนี้ออกหน้ามาหลายเรื่องแล้วเอาอีกสักเรื่องไหมบอส ทุกกรณีของผมนะครับเวลามีปัญหาใครในประเทศไทยนะให้ add เฟซพรไพลีไป โยนงานให้เลยนะครับบอสผม ผมต้องบอกแบบนี้ครับนะฮะว่า ปัจจุบันถ้าให้ผมหยุด พูดเรื่องพระแท้สักหนึ่งเดือน และให้ผมชี้แล้วว่าองค์ไหนเก๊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 เนี่ยเอาไหม เอาไหม และถ้าองค์ไหนที่ผมชี้ว่าเก๊เนี่ยผมต้องอธิบายได้ด้วย องค์ไหนที่ผมบอกว่าเก๊เนี่ยอยากเอาสักองค์ไหมคุณจ้างผมสักองค์ป่ะ ว่าเฮ้ยพี่โอ๊ต ไหนเหรียญไหนที่เขาขายกันหรือเหรียญไหนที่เขา ลงหนังสือแล้วมันเก๊เนี่ย คุณจ้างผมสักเหรียญหนึ่งไหม นะเนี่ยคนดูเนี่ยหกร้อยคนเนี่ย นะครับเอาคนละพันพอหกหมื่นเนี่ย ว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตพูดจริงไหม เนี่ยมาให้เปิดหนังสือชี้เลยองค์ไหนเก๊ แล้วถ้าผมบอกไหนเก๊นะผมมีบล็อกของเก๊มาให้ดูด้วย ถ้าผมบอกว่าองค์ไหนเก๊เนี่ยผมสามารถทำให้ดู เอ่ยชื่อคนทำ ไอ้คนทำเอ่ยไม่ได้ เอาบล็อกมาตีให้เหรียญเอาบล็อกมาตีเหรียญนั้นให้ดูเลยคุณคุณเอาไหมล่ะ ถ้าผมทำไม่ได้ให้เรียกผมหมา บรรดาเหรียญแพงๆเนื้อทองคำทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย ที่มันเป็นบล็อกถอดซิลิโคนเนี่ย ผมจะบอกคุณเลยนะ บล็อกเนี่ยผมมีให้ดูมากกว่าสามตัวแล้วกันแต่ผมไม่ใช่คนทำเก๊นะ อ่าหรือถ้าคิดว่าโอเคผมมีบล็อกผมเป็นคนทำเก๊เนี่ย นะครับเหรียญไหนที่หาหลักฐานว่าผมเป็นผมเป็นคนทำเก๊ได้ผมให้ล้านหนึ่ง
แต่ถ้าหาไม่ได้
อ่าแต่ง่ายๆถ้าผมบอกว่าเหรียญไหนเก๊น่ะผมต้องออกมาอธิบายได้ อ่าผมสามารถมีบล็อกมีทุกอย่างให้ดูหมดเลย คือมันเลยเพลียใจว่าเฮ้ยเก๊เนี่ย เราก็รู้ว่ามันเก๊แหละเอาไปขายกันเนี่ย ผมยังไม่ไป ยุ่งเลยคือเราถูกสอนมาในวงการพระว่ากรรมใครกรรมมัน แต่ไอ้กรณีที่พระแท้ๆที่ผมขายออกไปเนี่ย แล้วมาตีเก๊เนี่ย คุณจะให้ผม นะ มายอมผมก็ไม่ยอมเอาอย่างนี้ก่อนคือเวลาตีพระผมเก๊นะถามจริงทุกองค์เนี่ยมีใครออกมาอธิบายได้มั้ง นะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนนะ ผมเป็นคนง่ายๆตรงๆชัดเจน เอาว่าพระของผมทุกองค์ที่ถูกตีเก๊ผมกล้าพูดตรงๆไม่เคยมีหมาตัวไหน ออกมาอธิบายได้เลยว่าเก๊ยังไง นะครับผมกล้าพูดคำนี้นะพระผมทุกองค์ที่ถูกตีเก๊ผมไม่เคยเห็นหมาตัวไหนออกมาอธิบายได้เลยว่าเก๊ยังไง พวกนี้เขาเรียกหมาลอกกัด แต่ถ้า นะครับตีพระของผมเก๊แล้วออกมาอธิบายได้เนี่ย ผมเนี่ยนะ จะลงขอโทษใน เฟซบุ๊ก ให้ด้วย เพราะผมเนี่ยก็รอว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ขอโทษใครสักคนจริงๆ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเวลาผมบอกพระองค์ไหนเก๊เนี่ย แล้วมันเก๊จริงไหมผมจะบอกว่าพระองค์ไหนเก๊เนี่ยผมจะมีหลักฐานอะไรมาให้ดูเนี่ย น่ามีเคสสักสักหลวงพ่อไหม นึกออกไหมฮะ อ่ะฉะนั้นประเด็นเนี่ยผมบอกเลยเพราะมันเจอแบบนี้มาบ่อย มีเคสหนึ่ง มีเซียนท่านหนึ่งเคยดูพระของผมออกผลพระของผมผิดพลาด ผมจะไล่ฟังแบบนี้ ลูกค้าที่เช่าพระจากผมด้วยความมั่นใจเนี่ย ประมาณสามสิบล้าน ประมาณสามสิบล้านนะที่เช่าจากผมไปอะ กำไรไม่ได้เยอะครับ พระแท้ไม่ได้ซื้อถูกหรอกครับ สามสิบสามสิบล้านเนี่ยกำไรสักสองล้านก็เก่ง เนี่ยเพราะพระเราก็ไม่ได้ซื้อถูก ประเด็นคือ เขาจะเอาไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นรัฐมนตรี และผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นพระ เขาก็เล่นเพชร เขาก็เล่นเขาเออทุกอย่างเวลาเพชรเนี่ยจะขายได้แพงมันต้องมีใบรับรอง เขาก็ไปออกบัตรรับรองมา ปรากฏว่าออกพระผมเก๊สององค์เลย โอ้โหผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะวันนั้นนะ ลูกค้าผมไม่คุยกับผมเลยครับ ให้ลูกน้องเขาเนี่ยเอาพระมาคืนผม ห้าหกแสนหกแสนมั้ง แค่สององค์นะหกแสน ถ้าเขาคืนหมดเนี่ย สามสิบล้านนะแล้วผมคืนไม่หักด้วยนะผมไม่หักคนเลยแม้แต่บาทเดียว รายการผมอะถ้าพระแท้ผมขายไม่ต้องหัก นะ ผมก็ใจเย็นนะ ผมติดต่อไปที่คนดู คนดูเขาบอกเลยเฮ้ยพี่ ผมขอโทษอ่ะ เขาพิมพ์ในไลน์ให้เลยนะว่าผมขอโทษออกผลผิดพลาดนู่นนี่นั่นเคลียร์กับลูกค้าผมให้จบเลย นี่ครับคือคนมีความรับผิดชอบ เคลียร์กับนะให้ลูกมีหลักฐานให้ลูกค้าผมดูเลย ว่าเนี่ยพระของผมเนี่ยมันเป็นพระแท้เขาออกผลผิดพลาดนู่นนี่นั่น คุณรู้ไหมครับผมก็ยังต้องคืนตังค์ลูกค้า เพราะลูกค้าเนี่ย อ่า อยากรู้ว่าถ้าเวลามีปัญหาผมจะคืนตังค์โดยไม่หักจริงไหมลองใจผมด้วย ผมก็คืนไปหกแสนกว่าบาท อืม ผมถามว่า โกรธไหมโกรธถ้าเกิดเคาะหามยามร้ายเขาเข้าใจเขาคืนหมด เป็นยังไงครับ แล้วพระเนี่ยมันถูกคืนเพราะใคร เก็บตังค์เขาเจ็ดร้อยสร้างความเดือดร้อนมหาศาล ให้กับคนอื่น แล้วประกอบกับเขาเอาพระไปให้รัฐมนตรีเขาต้องไปเสียหน้ากับรัฐมนตรีอีก ปัญหาใหญ่โตที่มันเกิดขึ้นจากไอ้แค่อยากได้เงินเจ็ดร้อย คุณนึกออกไหม และไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันควรจะมีจิตสำนึกป่ะแต่ไอ้เคสเนี้ย ไม่มีใครออกมาอธิบาย ถ้า เคสเนี้ย ผมลงเฟซไป คนดู ไม่กล้าโทรไม่เป็นไร inbox มาเฮ้ยพี่ผมออกผลผิดพลาด นะครับผมเป็นคนดูเองพี่นะครับเดี๋ยวนะ ผมจัดการนะครับคุยกับลูกค้าพี่ให้ มันจะมีปัญหาไหม แต่คือการเงียบเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกว่าผมทำอะไรคุณไม่ได้การที่คุณเงียบคือสร้างความชิบหายให้ชาวบ้าน แล้วยังอยู่เฉยๆเนี่ย ต้องแน่ใจว่าใครทำอะไร คุณไม่ได้ คุณถึงกล้าเงียบ คุณนึกออกป่ะ อ่ะฉะนั้น นะครับผมถือว่า ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ต้องเอาให้หนัก นะแบบนี้ต้องเอาให้หนัก แค่นั้นเอง นะครับ โหยมันมีอะไรแบบลึกลับซับซ้อนซ้อนเงื่อนกันสนุกสนาน นะมีทั้งคำขู่มีทั้งแต่งเรื่องมาอำโอ้มีทั้งอุปโลก ผมบอก นะ ก็ ถ้าคิดว่าคนดีชอบแก้ไขคนชอบแก้ตัว นะก็นะครับก็รอดูกันไป อ่าก็รอดูกันไปนะครับอ่า นะฮะ ผมบอกเลยนะนะคนดีชอบแก้ไข แก้ตัวแต่คนจะชอบแก้ตัว มันก็ยังมันก็คีการแก้ตัวมันก็ยังทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นแต่ไอคนจะที่ไม่แก้ตัวนี่มึงต้องมั่นใจว่ามึงนี่แม่งสุดยอดเจ๋งสุดเจ๋งจริงๆอ่าได้นะครับต้องเอาให้หนักนะขอบคุณครับพี่โตโต้หาดใหญ่นะ สายตรงหลวงปู่ทวดนะครับ นะ อ่ะอันนี้ก็คือ เคส กุมารหลวงพ่อแช่ม ก็หลังจากที่ผมแถลงไป อ่ะยังครับผมยังให้เวลาเขาอยู่สามวัน นะครับเผื่อบางทีเนี่ย มันอาจจะยังไม่ถึงเขาไง อ่าบางทีอาจจะยังคิดอยู่ว่าเอายังไงดีนะไม่เป็นไร เมื่อวานหนึ่งวันวันนี้วันที่สองเหลือพรุ่งนี้ นะครับเหลือพรุ่งนี้ เหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะครับเหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน แล้วแล้วตัวคนดูเนี่ย นะที่ผมพูดถึงเนี่ย เพิ่งจะโดนเหรียญ นะที่บล็อกอยู่กับผมเนี่ยไปหมาดๆนะครับคนที่ดูกุมารเก๊เนี่ยเพิ่งจะโดนเหรียญเนื้อทองคำ ที่ผมเอาบล็อกมาไว้กับผมวันนี้ไปหมาดๆ นะ คือถ้าเอาแบบ โจรเจอโจรสวดไปสวดกลับไง
เขาจะให้เธอเป็นผู้นำประเทศเลย
นะเอาแบบสวดไปสวดกลับอ่ะได้ไง อ่าเวลาสวดพระผมเนี่ยแอบสวดใช่ป่ะ นะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ย จะบอกว่าเป็นใบเซอร์ของสมาคม แต่ผมไม่ได้เคย มองว่าสมาคมคือผู้ผิด ผมมองว่ามันมีเหลือบลิ้นไหลที่กัดกินสมาคม ผมต้องบอกแบบนี้สมาคมเนี่ยเขาตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมา หวังว่ากฎเกณฑ์เนี้ยมันจะดี คือในตัวของกฎเกณฑ์น่ะมันดีแต่แค่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันมีพนักงานที่ นะครับที่นอกรีดนอกรอย อ่ะประมาณนั้นถือว่าผมกำจัดจุดอ่อนของสมาคมให้แล้วกันในงานนี้ นะครับก็ว่าโอเคสวดผมแอบสวด ทำไมผมจะบอกว่าสวดพระทุกองค์ผมลงเฟซก่อนนะ ผมลงเฟซก่อนก่อนที่ผมจะเอามาไลฟ์แล้วเวลาไลฟ์เนี่ยผมไลฟ์ออกจากไลฟ์ผมคุณก็ต้องรู้ว่าเป็นไลฟ์ผมถูกไหม ก็ต้องรู้ว่าเป็นพระผมถูกป่ะ ฉะนั้นผมถือว่าคุณน่ะใช้ นะครับ สิทธิของคำว่า นะ ของการอยู่ในสมาคมเนี่ยมาสวดพระผม
เขาบอกไม่รู้
อ่านึกออกไหม ใช่อันนั้นคือไม่เป็นไรคุณอาจจะไม่กล้าสวดผมโดยตรง นะครับต้องไปนะครับทำการบิดเบือนอะไรเอาชื่อเสียงของสมาคมมาสวดนะแต่เดี๋ยวผมจะสวดคุณโดยตรงเลย ว่าไอ้พระองค์เนี้ย ที่คุณซื้อไปแล้วขายไปเนี่ยมันเก๊ แล้วเก๊ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา บล็อกแล้วก็ตีเหรียญให้คุณดูเดี๋ยวนั้นเลย แล้วมันไม่ใช่เหรียญเดียว นะครับแล้วมันไม่ใช่เหรียญเดียว มันหลายเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญตัวย่อกรมหลวงชินวรศิริวัฒน์เนื้อทองคำเนื้อเงิน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรเนื้อทองคำเนื้อเงินเหรียญหายากๆทั้งหลายทั้งแหล่ ผมก็อยากจะสวดให้ดูไงว่าผมสวดกับคุณสวดเนี่ยใครเจ๋งกว่ากัน นะครับ อืม นั่นแหละครับคือผมบอกว่าจริงๆอ่ะไอการ สวดพระกันโดยเสรีเนี่ยมันถูกตั้งขึ้นมาตอนไหนไม่รู้อ่ะแต่เมื่อมันตั้งกันมาแล้วเอาก็ว่ากันไป นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็ผ่านไป